ทดสอบสามสี่ห้า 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 หนึ่ง
เสื้อขาวมานะว่าขอบคุณครับ เพราะตัดผมแล้วมันดูสดใสขึ้นเนาะพี่จินนี่นะมันดูแบบมันดูแบบ
หนึ่ง
มันดูสดใสมันดูกระชุ่มกระชวยขึ้น
ต้องเลือกตัวนี้บอกว่า ใช่ไหม เออ ทดสอบ
ดูดูแบบสดใสขึ้น
เจ ทดสอบ
เนาะเนาะ
ทดสอบสามสี่ห้าทดสอบสามสี่ห้า
ห้องนู้นอ่ะ
ทดสอบสามสี่ห้า เช็คทดสอบสามสี่ห้า ทดสอบ สามสี่ห้า เจ็ด ทดสอบ สามสี่ห้า
ใช่ครับผมใครอยาก
เช็คทดสอบเพิ่มมอนิเตอร์ครับ เพิ่ม อยากบอกเพิ่มเพิ่มมอนิเตอร์ได้ใช่ไหม ไม่เขาที่เขาที่เชื่อมไง
เดี๋ยวก็ไลฟ์ครับเดี๋ยวก็รอดูเลยครับ
ที่เชื่อมมันติดลบอยู่ จะเร่งเร่งหน้าขึ้นหน่อยได้
สวัสดีพี่อ้อยครับ
เททดสอบสามมอนิเตอร์ขึ้นหน่อย เดี๋ยวเวลาเร่งเร่งเวลาเขาออก เททดสอบเพิ่มสายสี่ขึ้นมาครับ เทเททดสอบ เททดสอบ เท เจทดสอบอ่ะโอเคแล้วเท
ก็มีแต่น้อง
ทดสอบเดี๋ยวฟังข้างหลัง เททดสอบ เททดสอบ เท ทดสอบ
ดูสดใสแล้วกระชุ่มกระชวยนะ